อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนั่นน่ะ
มี มีเตียนจุดตั้งนอกนี่เดิน
ดีนะ ยิ้มมาเป็นเพื่อน
จุดธูปจุดเทียนแล้วก็มายืน หน้าอุโบสถได้เนอ วันนี้ก็ทุกวัดนะก็มีการเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา นะก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาแต่ละชุมชนก็ได้เวียนเทียน ที่วัดของตนของตน เสร็จจากนี้แล้วใครจะ ไปฟังเบิกที่วัดพระธาตุเสด็จ วันนี้เปิดมีงานประเพณีเดือนห้านะ ใครจะไปฟังเบิกโต้ลุงก็ได้มีเก้าวันด้วยกันมั้ง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเนาะก็ รอบแรกสวดบทอิติปิโสด้วยกันเนอะ อิติปิโส ภะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปัน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม พระทิสาทานเทวมนุษย์ นังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปัน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร มาสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทธ ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหัง สัมพุทโธวิชาจารณสัมปัน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร มาสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ วาติอิติปิโสภะคะวาอะระหัง สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต ตัวอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสันวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ธัมโมสันทิทิโกอากาลิโก อิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัม วินโยหิติสวากขาโต ธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัน โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพ โยหิติสวากขันโตภะคะวะตัง สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัน โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินโย ติสวากขันโตภะคะวะตาธัมโม ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนยิโกปัจจตังเวทิตัม วินโยหิติสวากขันโตภะคะวะตัง สันทิทิโกอากาลิโก อิปัสสิโก โอปนยิโกปัน เวทิตัมโพวินโยหิติสุปัฏปันโน ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยะทิทังกัตตาลิปุริสยุ นิอัน เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย นายโยทังขินายโยอัญชลีกรณิโย ปุญญังเกตังโลกันสติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต โคยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัน ริสยุคานิอันตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต โคอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย กาลนิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสติ เราได้ทำความดีโดยการเวียนเทียนรอบอุโบสถ3 รอบแล้วก็อธิษฐานนะ ปรารถนาอันใดก็ตั้งจิต อธิษฐาน นะเอาตามความ ประสงค์เสร็จแล้วก็ วางดอกไม้นะไว้ตีพาน นะบนโต๊ะนะหน้าอุโบสถส่วนธูปและเทียนก็เอาปัก นะไว้นะสองฝั่งข้าง นะพระเณรก็ได้เตรียม นะตีวางธูปวางเทียนไว้นะ สำหรับ การทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาและก็เวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาวันนี้ก็สำเร็จ เรียบร้อย ทุกวันพระนะเรามีการทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนากัน นะ อันนี้ก็ สำหรับศรัทธาญาติโยมประจำเพิ่นก็ นะมาตลอดเนาะสำหรับศรัทธาที่ มาเฉพาะกิจนะ อาจจะบ่ทราบนะ ทุกวันพระเฮามีก๋านทำวัตรสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะ ก็เจิญจวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมกั๋นได้ทุกวันพระนะ ตลอดปี๋ สำหรับค่ำคืนก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่าน ขอหื้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอหื้อเจริญก้าวหน้าสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเต๊อะ